แม่ของหยกนะคะ เป็นความดันเบาหวานไขมัน เวลาแกนั่งนานๆ แกจะมีอาการปวดก้นกกอะค่ะ แล้วมึนๆท้ายทอยตาลาย นั่งนานไม่ได้ค่ะ ทานโกโก้แม่มดไปแล้วนั่งนานได้ ใครมาก็ไม่หนีเข้าที่นอนนะคะ <laughs> นั่งนาน พอทานตัวนี้ไปเหมือนสุขภาพดีอะค่ะ แม่บอกว่าคุยกับคนได้นาน ขอขอบคุณบอสวัฒนาและครูแม่หนิงที่ทำผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมา ดีต่อ กระดูก ผู้สูงวัยอะค่ะ อยากให้ทุกคนที่มีพ่อแม่ ได้ เสริมสุขภาพร่างกายของพ่อแม่ให้แข็งแรงดีขึ้น ด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ แม่มดโกโก้ค่ะ